ตำ ไม่ก็
ไม่ได้ไกล ไม่กันแล้ว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ พี่เดวิดจะมีอะไรมาบอกทุกคนนะคะ
<laughs> วันนี้ผมมีเด็กนักเรียนใหม่นะครับ <laughs> เขาอยากมีความรู้ทำไส้กรอกนะครับ
ค่ะ
<laughs> แล้วผม บอกให้เขาต้องทำยังไงเขาต้องทำเองครับ
ค่ะ
โอเค
สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีครับ <laughs> วันนี้จะทำไส้กรอกโชริโซนะครับ มันเป็นธรรมดาเป็นซาลามี่ของสเปนนะครับ แต่
ไส้กรอกสเปน
เราทำเป็นไส้กรอกย่างนะครับ อันตรโกตนะครับ หมูสามชั้นนะครับ ไล่หมูนะครับ
ไหลหมู
ไล่หมูใช่
เดี๋ยวเขียนบอกเป็นภาษาไทยอีกทีนะคะ เพราะว่าคุณครูเป็นฝรั่งค่ะ คุณครู <laughs> คุณครู
พูดไม่ค่อยถูกต้อง
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเขียนบอกอีกทีนะคะ และส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวพี่ขวัญลี่จะเขียนเป็นภาษาไทย และก็เอาบอกนะคะ แล้วก็อัตราส่วนด้วยค่ะ นี่นะคะ
สวัสดีครับ ตอนนี้นักเรียนเริ่มได้แล้วครับ โกหมักเนื้อกับพุงเมดิเตอร์เรเน่นะครับ
ในถ้วยนี้นะคะ ผงที่มีก็เป็นพวกผักชียี่หร่าพริกไทยค่ะ แล้วก็มีเกลือด้วยนะคะ มันรวมกันแล้วค่ะในนี้ โอเค โรยลงไปเลยใช่ไหมคะ
โรยลงกับหมักนิดนึงครับ
โรยลงไป เอาหมดนี้ไหม
เอาหมดครับ
หมดเลยครับ โอเคเยี่ยว นักเรียนเล่นได้ไหม ไม่เล่นใช่ไหม
ไม่เลย
นี่นะคะ <laughs> ครูบอกนักเรียนห้ามเล่น
นี่ตรงหมักเนี่ยละเอียดละเอียดนะครับ ทำดีมากเลย
คุณครูชมด้วยอ่ะ
โอเค
อย่าให้รางวัล
โอเคแล้วนะครับ ตอนนี้ต้องใส่ในเครื่องนะครับ คุณครูเปิดเครื่องไว้ ตอนนี้ หมูบดเสร็จแล้วนะครับ
ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
ตอนนี้ใส่เครื่อง ปรุงที่เหลืออยู่นะครับ พวกไวน์แดง
เครื่องปรุงที่
พวก
ใส่อะไรก่อนคะ
ก็ใส่อะไรก็ได้
เอา <laughs> ใส่อะไรก็ได้ <laughs> ดื่มได้ไหมคะ
ใส่อะไร <laughs> ดื่มไม่ได้
<laughs> เอาดื่มไม่ได้
ไม่
ใส่อะไรก็ได้นะคะ ใส่ทุกอย่างรวมกันหมดเลย
ใช่
อันนี้น้ำส้มเวนิก้าสีแดงนะคะ ปาปริก้าค่ะ ใส่ลงไป มีอะไรก็ใส่ลงไปนะคะ ส่วนผสมที่มีอยู่ข้างต้น ใส่ลงไปเลยค่ะ ชุบ
ชัวร์
เนี่ย หมักให้เข้ากันใช่ไหมคะ มันหอมไวน์แดงมากเลยค่ะคุณครู
เดี๋ยวก็เข้าในเครื่องไม่ต้องมา ตอนนี้
คุณครูมาสอนทำเครื่องหน่อยค่ะทำไม่เป็นค่ะ
ฉลาดน้อยไปหน่อยนะ
อุ้ย
อุ้ย
ฉลาด <laughs> ถ้านักเรียนฉลาดแล้วมาถามครูทำไมอ่ะ
เออ โอเคตอนนี้ต้องกดที่
เราตรงนี้เหรอคะ
ตรงหลังนะครับ
ดูกัน
ลงให้ได้เสียงคลิก กด
คลิกแล้ว
คลิกแล้ว
แล้วก็ปุ่ม
ตอนนี้เอาอันนี้
อันนี้ใส่ตรงนี้เหรอคะ
ครับผม ก็ไม่ให้กระเด็น
อ๋อไม่ให้กระเด็นออกมาโอเค
ทางบ้านเลยครับ โอเค
โอเคแล้วหมุนนี้เหรอคะ
หมุนนั้นแต่แค่ถึงที่หมุนหมุนหน่อยแค่นี้จบมินิมอม
หมุนปุ่ม อ่า อืม โอเคค่ะ
ปุ๊บเสร็จแล้ว เย้ เจ๋งจัง
ใช้เวลา10 นาทีค่ะ
อันนี้คือไส้หมูนะครับ นี่เอามาจาก บริษัทค้าสัตว์นะครับ
โรงงานฆ่าสัตว์ครับ
โรงงานค้าสัตว์
<laughs> ไม่ใช่บริษัทฆ่าสัตว์ <laughs> เดี๋ยว
ตอนนี้ต้องเอาสายมากขึ้นบนนี้
อ่า
ทีนี้เนื้อมันออกมาเป็น
นี้นะคะ ต้องเอามาใส่น้ำแบบนี้นะคะ เพื่อให้รูของไส้เนี่ย ให้ปากของไส้เนี่ย มันจะได้เปิดกว้างขึ้น เพื่อที่จะใส่ ไอ้ท่อพลาสติกนี้ได้ง่ายนะคะทำยากมากเลยค่ะ โอ้ ได้เลยนะคะ โอ้ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่เดวิดตอนนี้นักเรียนทำไม่ได้แล้วค่ะ คุณครูช่วยนะคะ ตอนนี้
เออ
ปลายของไส้นะคะ ต้องผูกไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เนื้อที่เราใส่ลงไปในไส้เนี่ย มันหลุดออกมานะคะ ผูกแบบนี้นะคะ ผูกเป็นช่อนะคะ ผูกกี่ครั้งคะ
พูดเยอะ
ผูกเดียว ผูกหนึ่งครั้งนะคะ แบบนี้ โอเค ได้นะคะ
ดึงนะให้มันตึงๆโอเค
ดึงแล้วค่ะ
กดตอนนี้เอาเนี้ยมาใส่
ได้ไหม อ๋อตอนนี้เอาเนื้อใส่นะคะ
เดี๋ยวยังมีอะไร พิเศษด้วย
มีอะไร
ดึงอันเดียวเดี๋ยวคนนี้เข้ามา
ค่ะ
เอากดทู
ไม้จิ้มฟัน
ไม้จิ้มฟันมันทำรูเล็กสักอัน
อ๋อ
กดตอนแรกมันมีลมจากเครื่อง มันเข้าไป
อืม อ๋อมันจะ
ก็ได้เป็นบอลลูนเลย
อ๋อ ต้องเอาไม้จิ้มฟันนะคะ เจาะที่ปลายไส้ตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อเขาเรียกอะไรเป็นความดันใช่ไหม เป็นความดันของลมนะคะ
ใช่ครับ
เพื่อที่จะไม่ให้ไส้มันบวมลมข้างใน
อย่าดึงไส้ดิ
เอาดึงไส้ <laughs> พอไหมคะ พอไหมรูเดียว
รูเดียวพอ
โอเค หนึ่งรูนะคะ เจาะไปแล้วค่ะ
โอเคตอนนี้เอาเนื้อมาใส่
อันนี้เอาเนื้อใส่นะคะ
ครับ เอาถาดมาลง เก่งมากเลย ตอนนี้ออกมาเป็นไส้กรอกแล้วนะครับ สวยตึงๆ
แน่นๆตรงๆนะคะ นิ่มมากเลย
ไม่ต้องกดแรง
ค่ะ
แค่เบา
พอแล้วค่ะ
ๆแต่มันช้าไปหน่อยก็เปิดเบอร์สี่นะครับ ปล่อยนี้เลยครับไม่ต้องเกรงนะครับ
โอเคค่ะให้จับตรงนี้ใช่ไหมคะ
แค่จับตรงนั้นทำไม อืมใช่
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
เนี่ยหมดแล้วนะครับ
เนื้อกี่กิโลคะวันนี้เนื้อกี่กิโลคะวันนี้
empty empty อันนี้แค่กิโลประมาณกิโลหนึ่งขีดนะครับโอเป็น หอมจริงๆ โจริโซโจริโซ ตอนนี้เนื้อเสร็จแล้วนะครับ
อืม
นี่คือความยาวของ
ไส้
ไส้กรอกนะครับ
ไส้หมูนะคะ
ตอนนี้ทำเป็นตัวไส้กรอกเลยนะครับ
ตอนนี้ผูกใช่ไหมคะ
ยังไม่ต้องผูกครับตอนนี้ต้อง
อ๋อ ยังไม่ผูกโอเค
กดกับ นิ้วกับ นี่ แบบนี้นิดนึง
อันนี้ยังไม่ผูกเหรอ
ไม่ต้องปลูก
อ๋อ
นอกแค่มาทำเป็นม้วนม้วนม้วน
นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ่า
ม้วน 3-4 ครั้งนะครับ
กะระยะให้กว้างเท่ากันนะคะประมาณนี้
ใช่
ใช่ไหม
กดเป็น มิดเดิลเลยครับ
นะคะ เสร็จแล้วค่ะวันนี้เรียนคอร์สทำไส้กรอกกับคุณครูเดวิดนะคะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ทุกคนเห็นไหมคะอุ้ย
อ่า
<laughs> เรียนจบคอร์สแล้วค่ะวันนี้คุณครูสอนนะคะ นี่นะคะ
อ่า เด็กนักเรียนเรียนเก่งมากเลยนะครับเยี่ยมสุดยอดเลย
ยิ้มภูมิใจ
เดี๋ยวทำต่อ
ต้องจ่ายตังค์หรือเปล่า
ไม่จ่ายครับ
อ๋อไม่